กินถุนแล้วมันดูเราหาไส้กรอกไป
มันเหมือนซาซูมิอ่ะ
ซาซิมิ
มันวิ่งวิ่งดี
เหมือนเขาหั่นกันไม่เป็นเลยนะภาษาเรานี่
มัน มันวิ่ง
บ้านทำไมไม่เป็นฝั่งเหรอจ๊ะ
ทำไมเธอไม่เลื่อนไปฝั่งว่าเอาเอามีดปาดไปแม่
แน่จริงต้องแน่จริงต้องมีจานอีกจานหนึ่งเอาตั้งไก่ ใช่
นั่นไงก็ไม่มี
บาสเนื้อหายไปเยอะมากเลย
ไปจับห้องครูขวัญไหม
เนื้อหายไปเยอะมาก
เนื้อเป็นเม็ด
เอ็นไก่เยอะมาก
ตรงที่ยากจะเป็นเม็ด
จริงเขาต้องตัดทีเดียวเลยนะ
เออที่เราฝั่งเลยอ่ะแบบฝั่งฝั่งเดียวแล้ว
เออ
อันนั้นไปถุงลงไป
ก็ฝั่งเดียวฝั่งเดียวแล้วก็แล้วผ่าครึ่งเออ
เราเคยเห็นแม่เราปอกแล้วไอ้นี่มันปอกบึ้ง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 อยู่
อ่ะถาด
บาสก็ผ่าครึ่งเลย
ใส่เอาหยิบไก่ใส่
ผ่าครึ่งเลย
นี่เอาเอาไส้กรอกมาวางนี่ก่อนมา
เอาแม่ นี่
เออ
เคนขยับไปอีกเคน
อันคนละ
เดี๋ยวตัดหัวมันให้ดีก่อน
ได้กรอกวางข้างบนก่อนลูก
เอาแม่
หยิบไปเลย
ทำไมเนื้อมันอยู่บนนั้นบาส
ไม่ต้องเหยียบโอ้ เราล้วน
เธอมันยังไม่ขาด
บาสแบบว่า
ตัดก็ยาวไปเนาะ ไก่อะสะอาดนะแต่ว่าไอ้เนี่ยเลอะเทอะไปแล้ว
เราตกใจเลยไอ้ตกใจ
สับปะรดร่วงลงไปหมดแล้ว
โน่โดนไก่นุครู
เธออย่ามือเธออย่ามือชี้ไปเดี๋ยวจะโดนขาด นี่การปอกสับปะรดของนักเรียนชั้นป .ห้า
เอาไหมซาซิมิไก่
นะคะ ปอกได้ดีมากเลยค่ะ
เนื้อหายหมดแล้วครู
กินแต่เปลือก ชอบอะ